มาแล้วนะครับ อี พี สอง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 นะครับนั่นนอน ผมมาละ เอาตัวละครลืมลืมเปลี่ยนเลย ลืมเปลี่ยนเลย โอ้ยลืมเปลี่ยนทุกวันอะ ไปที่ตัวละครตัวละคร แนวนี้หรอก เอาตัวละครไหนไหนไหน อันนี้ดีกว่าไหม ไม่เอาไม่เอาเอาตัวนี้ไหม อุ้ยตัวนี้เล่นบานนะ ไอไลลอน ตัวนี้ดิ ชอบอันนี้อ่ะเอานี้ สวมใส่ ขอแบบไม่เอาใส่ ใส่กระเป๋าได้ปะ มันได้ปะทุกคน
เองนะครับที่บริเวณหน้าร้านขายเหล้าครับอยู่ที่ตำบลศรีราชา
โอเค
อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับท่านผู้ชมดูภาพกล้องวงจรปิดแล้วก็ต้องวงเอาไว้นะครับเนื่องจากว่าไม่มีการภาพมีการเคลื่อนไหวนะครับเนื่องจากว่าอะไรครับเป็นภาพที่อุกอาจมากนะครับอันนี้เป็นวัยรุ่นนี่นะประมาณสักห้าหกคนนะครับออกมาแล้วก็บอกว่าออกมาตรงไปจากฝั่งตรงข้ามนะครับ
โอเค กระเป๋าก็เท่อยู่นะ เออใส่ก็ใส่เพราะมันเตรียมมาละ
แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายผู้ชายคนที่เป็นเจ้าของร้านแห่งนี้ครับ
มา
โอ้ ฟันครับใช้มีดฟันจนกระทั่งแขนขาดครับแล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแฟนนะฮะวิ่งเข้าไป แฟนในชื่อว่าดาราพรเครือเทพครับ
เนี่ยเขาปืนมาจากไหนผมก็งงนะ
นี่นะได้รับบาดเจ็บแล้วก็วิ่งเข้าไปครับแล้วก็ประคองแขนนะครับที่ขาดออกไปแล้วนะเอาขึ้นรถเลยนะครับส่งโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับก็คือว่าโรงพยาบาลสมเด็จบรมราชเทวีศรีราชาแห่งนี้ครับ
คน เนี่ย เบอร์ ตี เนี่ยเขามาจากไหน ไม่รู้อ่ะ นี่คืออะไร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดนี่นะบอกว่าสาหัสครับคุณหมอนี่ครับได้มีการเย็บต่อแขนนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
เนี่ยผมก็ ถามมาตั้งแต่ ที่วันที่หนึ่งเมนา
แล้วล่าสุดออกมาว่าตอนนี้แขนนะครับเย็บต่อกันได้แล้ว
มีนาละ อ้าวมาละเปิดประตูโอ
เพียงแต่ว่านะครับรอดูความคืบหน้า
เค
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไรครับตำรวจก็ไปตรวจสอบแล้วเมื่อครับเมื่อก่อนที่จะช่วง
ตอนนี้อยู่ที่
ภาพกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นนี่ครับ
ไหนไม่รู้ ไม่รู้ว่าใช่เกาะสวรรค์หรือเปล่า
ปรากฏว่ามีรถเฉี่ยวชนกันว่าอย่างนั้นน่ะพอรถเฉี่ยวชนกันปั๊บนะครับก็รอประกันระหว่างรอประกันนะครับก็มีกลุ่มวัยรุ่นนี่นะ
ค่อยค่อยให้ถึง
ที่เป็นผู้ประสบเหตุนะครับมารอประกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็สูบบุหรี่กันว่าอย่างนั้นครับสูบบุหรี่แล้วก็เจ้าของร้านก็ไปบอกนะครับบอกว่าอย่าสูบบุหรี่ตรงบริเวณข้างหน้านี้นะครับมันเข้าไปในร้านมากเข้าใจว่าวัยรุ่นนะครับก็คงจะโมโหแค่ว่าเตือนว่าจะสูบบุหรี่หลังจากนั้นนะครับไม่นานเหตุการณ์ก็อีลุงตุงนังเกิดขึ้นจนกระทั่งแขนขาดดูสิครับท่านผู้ชมนี่นะเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับเอาเป็นว่าข่าวสรุปไปแบบนี้เรารายงานให้สั้นๆว่าอย่างนี้
โอเคถึงละถึงเวลาผมละ อุ้ย ทุกคนไม่ ผมเจอผู้ร้าย วันนี้แหละคือวันของผม
นะครับ ใจร้อนมากครับทำอะไรก็ใจร้อนเดี๋ยวจะมีข่าวแบบใจร้อนอีกนะครับมากกว่านี้แต่คุณบันทึกถึงสาย
วันนี้ผมเจอคนร้าย ที่โคตรใกล้ที่สุดในโลกของประเทศไทยอันดับหนึ่ง ผมเจอปืนแล้วนะครับนอน
ต้องใจเย็นๆใจร่มๆนะคะอากาศ ครับ
อืมได้แล้วนะครับ อย่ามันรอนะคุณว่าผมไม่มีผมไม่มีผมไม่มี ผมมีครับมีรถเท่ๆเปล่านี่ นี่ไง นี่ขับรถเลย ขับรถโชว์ให้ดูเลย ชนดิ อ้าวใครอยู่กับผมเปล่าใครอยู่เปล่าใครอยู่เปล่า มีใครอยู่เปล่าฮะ โอเคออกออก พร้อมยัง สามสองหนึ่ง พร้อมไปรบกับเขายัง อ้าวเอาเป้าเป้า เป้า ตายตายตาย เปิดก่อนได้เปรียบเปิดปูดได้ก่อน ฮ่าฮ่า คนนี้แหละผมที่คนที่ผมรอคอย ผู้หญิงเนี่ยโดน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 แน่เจ้าผู้หญิง อย่า ผมเก่งนะเอาเป้าผมเริ่มมาเล่น Free Fire แล้วนะเอาเป้า ยิงยิงเลย ไม่ไม่ไม่
ก็ต้องมาดูพยานพยานหลักฐานแล้วก็พยานนิติวิทยาศาสตร์ต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเจ้าหนี้
โอ้ยเจ้านี่อือหือ ความคิดมีเป้ามีปืนเป้า
ช่วยก็คือพนักงานลูกจ้าง
ไม่ทุกคนจะไปตามล่าคนนั้น นี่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 คนนี้คนนี้อืมไม่ไม่ไม่ เกือบตายเกือบตาย
ผู้เสียหายก็คือ
เอาไม่ยิงหรอไม่ยิงหรอไม่ยิงหรอ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่
ทำไมถึงไม่ยิงอ่ะไม่ยิงหรอ
เต็มสภ.สำโรงเหนือเลยคือเยอะจริงๆอะค่ะฝั่งฝั่งสิบคนฝั่งก็เกือบสิบเหมือนกันแต่ตีกันต่อยกันอีรุงตุงนังค่ะปรากฏว่าคนที่โดนหนักที่สุดก็คือฝั่งของนายปอนค่ะถูกแจ้งข้อหาไปสิบคน
ไม่ไม่ไม่มีมีคนเยอะเลย
ร่างกายทำให้เสียทรัพย์ส่วนนายปอนนั้นแน่นอนนะคะเป็นเจ้าหนี้ปล่อยดอก
นี่แหละ สุมเป้าสุมเป้าเนี่ยแหละ
ก็โดนเพิ่มไปอีกหนึ่งข้อหาค่ะแต่เราก็ยังสนับสนุนว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะคะแต่การทวงหนี้ในฐานะที่เป็นเพื่อนกันด้วยก็ไม่ควรจะทวงกันแบบ
หืมใช่ไหมที่เป็นคนยิงอืม
แบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะส่งฟ้องศาลในวันที่สองเมษายนก็คือวันนี้อ่ะเรื่องร้อนเงินค่ะเป็นเรื่องหัวร้อนตีกันได้อะค่ะ
ครับเรื่องใหญ่นะครับระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ที่ทางกระทรวงมหาดไทยนะครับเป็นเจ้าภาพ
ยิงนี่เลยยิงนี่ก่อนนี่ใกล้สุด ตัวนี้ใกล้สุดตัวแสบเลยตัวแสบอยู่นี่
คนก็ใจร้อนโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับ ไม่รู้มีเรื่องราวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้นะครับ นั่งนั่งอยู่คุยกับเพื่อนอยู่นะครับว่ามีมอเตอร์ไซค์นะครับซ้อนกันมาสามแล้วคนนั่งอยู่
มาดิไปดิไปดิไปดิ
นี่แหละคนอยู่ท้ายสุดนะครับชักอาวุธปืนยิงตายเลยครับนี่แน่นะมันเศร้า
มาดิ
แค่นี้เองครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสักตีสองครับภาพที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ครับที่ บริเวณนะครับหน้า
ฉันจะไม่ให้เธอรอดหรอก
มัสยิดครับชื่อว่าชุมชนมัสยิดคอยตรุษนี้ อยู่ในเขตหนองจอกนะครับซอยเชื่อมสัมพันธ์ที่เก้า
เมื่อกี้นี้เหมือนเห็นผู้ชายอยู่
เมื่อประมาณสักตีสองนะครับของเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองครับเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจสอบนะครับได้รับแจ้งบอกว่ามีคนถูกยิงตรงนี้แล้วก็วิ่งไปหน้าบ้านของตัวเองแล้วก็ล้มแบบแล้วก็ตายไปเลยครับที่น่าสลดใจก็คือว่าเด็กอายุเพียงสิบสี่ปีเป็นคนในชุมชนเองครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณแม่คุณพ่อเล่าให้ฟังนะครับว่าน้องอายุสิบสี่ปีนะครับก็ว่าออกมาคุยกับเพื่อนว่าอย่างนั้นนะ
แบบ แบบ ดูเพ โอ้ ไม่ ฉันต้องเป็นผู้ชนะในวันนี้
ออกมาคุยกับเพื่อนประมาณสักสิบกว่าคนครับประมาณสักตีสองว่าอย่างนั้น
ก็มาดิโอ้โหไม่ ทุกคนมารัวเลย
มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งนะครับก็ขี่ซ้อนกันมาสามคน
ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องเป็นคนแรกผมต้องเป็นคนแรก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 
เจ้าคนน่าสงสารนะครับพอวิ่งมาตรงนี้นะครับก็เห็นเด็กนั่งอยู่ตรงนี้ก็เลยว่าชี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละว่าอย่างนั้นคนอยู่ตรงกลางนะครับใช้อาวุธปืนนะครับยิงไปเปรี้ยงน้องก็วิ่งนะครับแล้วก็ไปตายอยู่หน้าบ้านส่วนอีกคนหนึ่งอายุสิบห้าปีนะครับก็บาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกันซึ่งไม่รู้นะครับว่าเด็กเนี่ยนะที่ถูกยิงแล้วก็เด็กที่มายิงนั้น
อือหือ นี่แหละ เนี่ยถ้ายิ่งมันทำแบบเนี้ยมันยิ่ง ยิงรัวได้เลย เนี่ยแบบเนี้ย ยิงยังไงก็ไม่พ้นหรอก เอาเลย ทำไมไม่ยิงอ่ะ ไม่ยิงหรอไม่ยิงหนูไม่ยิงหรอ
มีเรื่องราวอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะ
ทำไมตอนแรกไม่ยิงหื
อยู่ๆนะครับก็ต้องตายไปนี่เป็นเรื่องเศร้านะครับในสังคมสมัยนี้
มา ไปไปไปอเดะอเดะ โอ้โหทุกคน
ครับ วัยรุ่นเรื่องอาวุธปืน เรื่องความหัวร้อนต่างๆค่ะมาถึงเรื่องของทนายกันบ้าง
ทุกคนยังไงดีอะ
เป็นสงครามตัวแทนกันอยู่นะคะล่าสุดเนี่ยทนายตั้ม
ไม่ไหวละเล่นอีก
ลงเรื่องค่อนข้างจะหนักเลยค่ะ
มามาออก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 
มีเพจดังเพจหนึ่งนะคะเขาบอกว่า
โอ้โหคนที่
ทนายตั้มเนี่ยไปอุ้มบัญชีม้าเข้าเซฟเฮาส์
ยี่สิบเอ็ดอะ ทุกคน
ก็เป็นเพจดังเลยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะแถลงตอนบ่ายวันนี้ด้วยเรื่องน่าจะมีมูล
มา เอาเขาบอกว่าออกแล้วไง
ถามทนายตั้มเลยว่าเป็นผู้มีอิทธิพลเหรอไปอุ้มคนที่
เอา
อาจจะทำนู่นทำนี่เป็นบัญชีม้าเนี่ยเข้าเซฟเฮาส์มีเซฟเฮาส์ด้วยเหรอ
แป๊บแป๊บขอ refresh ก่อน
ทนายตั้มก็ ก็มีเพจตำรวจลงเรื่องว่าผมลักพาตัวเจ้าของบัญชีม้าบอกตรงนี้เลยว่าเซฟเฮาส์ผมก็ไม่มีนี่ไงลงเรื่องมาแล้วก็ไปแจ้งความเลยนะถ้ามั่นใจในข้อมูลหรือว่าคิดว่าตัวเองไม่ผิดหรอก็แจ้งความเลย
refresh ก่อน refresh ได้ละ ให้อาหารมันได้ปะ อ่ะผมขอไปที่ร้านค้าก่อนเผื่อมี
ผมไม่เคยไปกักขังหน่วงเหนี่ยวใครเลยก็สร้างหน่อยละกันเห็นเล่นใหญ่ตั้งแต่รอบที่แล้วมาหาว่าผมทำเว็บผ่านไปเกือบปีก็ไม่เห็นมีอะไรแล้วก็บอกว่าคลิปเสียงนั้นเป็นคลิปเสียงที่อ้างว่าเป็นบัญชีม้าเนี่ยเป็นฟอกเงินของมิตรตำรวจที่อยู่ในเซฟเฮาส์ของทนายคนดังก็คงหมายถึงผมนั่นแหละ
ของดีๆมันนำเสนอ อาวุธ skill เหรอ มีท่าสวัสดีปะ จะได้แบบตอนเปิดคลิปจะได้แบบ
แล้วระบุข้อความว่าถึงขนาดทำคลิปณัฐพงษ์ปลอมกันเลยทีเดียวคงจะร้อนรนกันมากนะพี่นะก็ผมก็ไม่รู้จักหรอกณัฐพงษ์หรือว่าเพื่อนณัฐพงษ์อะไร
สวัสดี คนที่มา มีตัวไหนบ้างที่แบบไม่แพง
และผมก็คิดว่าไม่น่าจะใช่เสียงณัฐพงษ์ด้วยพรุ่งนี้
เฮ้ยตัวนี้ก็ได้นะแต่ว่า
ผมจะแจ้งความพรบคอมพิวเตอร์ในเพจนี้นะวันนี้สิบโมงค่ะทนายตั้มก็มาพร้อมกับทีมงานทนายประชาชนด้วยนะคะแล้วก็ไปโพสต์ค่ะเป็นเรื่องหลักฐานอะไรต่างๆแล้วก็ไปพูดถึงว่าเพจพระจันทร์ลายกระต่าย
ผมมีแค่หกพันเอง อ่ะเดี๋ยวผมวงกลมให้
วี สองคลิปเสียงแบบนี้นะคะระบุว่าเป็นนายณัฐพงษ์ของจริงตัวจริงเสียงจริงนี่
โห วงกลมไม่ได้อีก มันพังแล้ว
ทนายตั้มบอกว่าก็มอบหมายให้ทางทนายความเนี่ย
มีไอเทมดีๆมาโอ้มีแต่เพชร
ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับเพจนี้แล้วนะคะอ่าทนายก็จ้างทนายแจ้งให้ไปดำเนินคดีนะคะเพราะว่าเสียงเนี่ยตนคิดว่าไม่น่
เฮ้ย นั้น ก็ อ่ะ ลองดูก่อนให้ครบสิบนาที อืม นั้นแค่นี้พอ ขอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ แม็กกี้ Channel แปดหมื่น ผู้ติดตาม แปดหมื่น แล้วนะครับทุกคน ต้อง ต้องกดติดตามจะได้ถึง หนึ่งแสน จะได้ลงเงินแล้วนะคะ บ๊ายบายไปละ เอา